ท่านหนึ่งนะคะที่คุณแม่พนิดาเนี่ยท่านไว้วางใจแล้วก็เหมือนกับให้เป็นที่ปรึกษาด้วยแม้ว่าจะไม่เป็นทางการนะคะแต่เข้ามาให้เป็นที่ปรึกษาด้วยโดยเฉพาะเรื่องการชันสูตรร่างคุณแตงโมก็คือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะท่านเป็นสวและอีกหมวกหนึ่งก็ยังเป็นกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนในสวด้วย
อืม
และหมวกที่สำคัญมากที่คนรู้จักก็คือเป็นคุณหมอผ่าศพเป็นอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมวันนี้คุณหมอพรทิพย์นะคะก็ได้คุยกับพี่หนุ่มกรรชัยในรายการโหนกระแส คุณหญิงหมอบอกว่าวันนี้ไม่ได้เข้าไปด้วยนะคะท่านติดธุระก็คือนัดไว้ตอนแรกเนี่ยจะไปวันพุธดังนั้นกระบวนการหลังจากนี้นะคะวันนี้คุณแม่กับทนายสองท่านเข้าไปก่อน
อืม
เดี๋ยวคุณหญิงหมอเข้าไปวันพุธอีกทีหนึ่ง
ครับ
ก็คือจะเข้าไปดูด้วยค่ะว่าผลการชันสูตรแบบละเอียด ถ้าเรียกว่ารอบที่หนึ่งก็คงจะได้นะคะแต่ยังไม่รู้มีรอบที่สองไหมนะผลการชันสูตรแบบละเอียดที่ออกมาเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างคุณหมอจะไปดูและจะอธิบายให้คุณแม่ฟัง
อืม
แปลให้ฟังว่ามันคืออะไรยังไงและตอบคำถามหมดไหมอย่าลืมนะคะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ทนายกฤษณะเนี่ยเข้าไปคุยกับคุณหญิงหมอที่สภาคุณหญิงหมอได้เคยอธิบายได้เคยชี้จุดไปแล้วนะคะว่าคดีนี้ ต้องดูตรงไหนต้องโฟกัสตรงไหนก็จะเอาผลที่ได้มานี้มาอธิบายอีกทีหนึ่ง อย่างกระดูก ที่ขาขวาด้านในอะค่ะตรงแผลที่บอกว่าเป็นแผลใหญ่ฉกรรจ์ขนาดประมาณ1ฟุตต้นขาขวาด้านในของคุณแตงโม
ครับ
อันเนี้ยผลที่ออกมาก็จะต้องดูนะคะว่าผลการชันสูตรได้ชันสูตรถึงกระดูกไหม ว่าแผลที่มันถูกตัดเข้าไปลึกมากเนี่ยถึงกระดูกเนี่ยไอ้ตรงกระดูกอ่ะ มันมีการพิสูจน์ไหมว่าโลหะที่โดนเป็นโลหะอะไร
อืม
อันนี้สำคัญมันจะบอกได้เลยนะคะว่าแผลนี้เกิดจากอะไรสมมติคนสันนิษฐานว่าใบพัดบ้างฟินเรือหรืออะไรต่ออะไรอย่างอื่นนะคะบางคนบอกที่เปิดขวดไวน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้พิสูจน์ไปถึงกระดูกไหมโลหะข้างในเป็นโลหะชนิดไหนอย่างเงี้ยเป็นต้นที่คุณหญิงหมอบอกนะคะหรืออย่างที่ตอนนี้มีข่าวออกมาว่ามีรายงานแล้วแผลที่ขาขวาด้านในเนี่ยเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตคนบอกเกิดก่อนเสียชีวิตมันคือก่อนหรือหลังตกน้ำอ่ะคุณหญิงหมอก็บอกว่าตรงเนี้ยคำว่าก่อนหรือหลังตกน้ำไม่ได้อยู่ที่ศพแล้วนะคะอยู่ที่เรืออย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือจะเป็นผู้ที่เข้าไป อธิบายแล้วก็ชี้จุดอีกทีหนึ่งดังนั้นคือนอกจากวันนี้แล้วนะคะที่คุณแม่กับทนายสองท่านเดี๋ยวต้องรอวันพุธอีกทีหนึ่งที่คุณหญิงหมอจะเข้าไปช่วยดูแต่จุดที่ติดใจหลักๆก็อย่างที่คุณหญิงหมอพูดมาตลอดนะคะว่าไม่ใช่แค่เรื่องสภาพศพอย่างเดียวแต่มันคือการทำคดีในภาพรวมอย่างเช่นไม่ได้กักตัวคนบนเรือหลังเกิดเหตุเพื่อตรวจสารต่างๆทันที
เออ
อะไรแบบนี้นะคะนี่คือคุณหญิงหมอพรทิพย์อีกท่านหนึ่งที่มาร่วมอยู่ในรายการโหนกระแสเลยก็คือนายแพทย์สราวุฒิสุจริตธรรมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนิติเวชและยังเป็นโฆษกของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม ท่านนี้สำคัญมากท่านผู้ชมพี่ไก่คะ
ครับ
คุณหมอสราวุธท่านมีหนึ่ง ท่านมีสถานะเป็นหนึ่งแพทย์เวรที่ออกตรวจชันสูตรพลิกศพคุณแตงโมณวันแรกเลยค่ะวันที่พบร่างแล้วนำร่างขึ้นมาที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งท่านเป็นคนไปชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นอันนี้สำคัญในฐานะที่หนึ่งฐานะที่สองคือถ้าจะมีการผ่าชันสูตรรอบสองท่านนี่แหละ จะเป็นคนร่วมผ่าด้วยเพราะท่านทำอยู่ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมทีนี้เอาตำแหน่งแรกก่อน
ครับ
คนที่ไปเห็นร่างของคุณแตงโมเป็นคุณหมอชันสูตรพลิกศพตรงนั้น ประเด็นแรกเลยนะคะฟันตกลงหักไหมอ่ะ
อันนี้สำคัญมากเลยเพราะคือเราฟังมาตลอดจากคุณไทยเอกพันธ์คุณไทยเนี่ยยืนยันว่าคุณไทยสิ่งที่คุณไทยเห็นเนี่ยคือหักครึ่งนะ
ใช่
หักครึ่ง
ค่ะ
และคุณไทยบอกว่าถ้ามันไม่ใช่การหักครึ่งก็ถือว่าผมตาฝาดแล้วกัน
แต่มันก็หักครึ่งเลยนะมันเด่นใช่ไหมคะ คือบอกด้วยว่าเป็นซี่หน้า เป็นฟันซี่หน้าหักครึ่งหนึ่งปรากฏว่าคุณหมอสราวุธบอกว่าไม่หักค่ะ อ๋อ คุณหมอบอกไม่เห็นหักนะคะแต่คือคุณหมอบอกอย่างนี้บอกว่าคุณหมอเนี่ย ตรวจเบื้องต้น
ครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยความที่ว่าสภาพร่างกายก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะสภาพศพเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมันไม่สามารถจะไปดูฟันซี่ข้างในได้เพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะท่าเรือในวันนั้นก็เป็นการดูเฉพาะเท่าที่เห็นเบื้องต้น มันไม่ได้เห็นฟันทั้งหมดอะ ดังนั้นที่เห็นซี่หน้าไม่หักคุณหมอยืนยันอย่างนี้แต่ข้างในไม่รู้นะคะฟันข้างใน ต้องไปเอ็กซเรย์ดูในช่องปากอย่างละเอียดอีกครั้งสมมุติว่าถ้าเกิดมีการผ่ารอบ2จริงๆแล้วคุณหมอท่านร่วมด้วยใช่ไหมคะท่านก็จะเอ็กซเรย์ดูในช่องปากอย่างละเอียดเลยว่าฟันทั้งหมดข้างในมันหักไหมแต่เท่าที่เห็นณวันนั้น ฟันซี่หน้าไม่หัก
โอ้โห
อ้าว
ต่างกันกับคุณไทยทั้งที่ช่วงเวลาช่วงเดียวกัน
โอ้
แต่ทีนี้ผมว่าเดี๋ยวต้องรอฟังจากคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณแม่ไปฟังแล้วไปดูเพราะเขาจะมีการให้ดูภาพประกอบด้วยอันนี้สันนิษฐาน่ใช่ไหมฮะ
ใช ใช่
ก็อาจจะได้เห็นแล้วก็ได้ชัดเจนขึ้นแต่ถ้าในมุมคุณหมอโอ้คุณหมอเขาเป็นคุณหมอนะ
ใช่ค่ะ อืม
แล้วเป็นแพทย์เวรแล้วลงไปพื้นที่ไปตรวจสอบเพราะฉะนั้นถ้าฟังอย่างนี้กลายเป็นเรื่องฟันตกเลยนะ
นั่นน่ะสิคะ
ฟันหักไม่มีแล้วนะตูน
เนี่ยก็รอคุณแม่กับทนายสองท่านนะคะ ส่วนขั้นตอนการผ่าชันสูตรรอบ2คุณหมอสราวุธบอกว่าถ้ามีจริงๆนะคะ เวลาการผ่ารอบ2เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะมาทำซ้ำเดิมแบบว่าทำโดยไม่ได้สนใจรอบแรกอ่ะ
ครับ
ก็จะต้องดูข้อมูลของรอบแรกด้วยนะคะเอาภาพถ่ายมาประกอบเวลาเขาผ่าก็จะมีภาพใช่ไหมคะเอาภาพมาประกอบด้วยเอาข้อมูลมาด้วยว่ารอบแรกทำอะไรไปบ้างแล้วรอบ2เราอยากรู้อะไรเพิ่มอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำประกอบกันไป
ลองฟังเสียงของคุณหมอนะครับรวมไปถึงคุณหมอพรทิพย์ด้วยในรายการโหนกระแสเชิญครับ
เบื้องต้นก็คือเรามีการตรวจดู ทั้ง การบาดเจ็บของลูกตานะครับในที่เกิดเหตุแล้วก็ทางช่องปากนะครับทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดทั้งปวงเป็นการตรวจเบื้องต้นนะครับเนื่องจากช่องปากเนี่ยมีการเปลี่ยนสภาพมีการบวมทำให้เนี่ยมีการเห็นฟันแค่บางซี่ซึ่งเป็นฟันชุดหน้านะครับ
แต่ข้างหน้านี่อยู่ครบไหมฮะ
เท่าที่ดูฟัน คู่หน้านะครับเท่าที่เห็นก็คือยังไม่มีการหักนะครับแต่ถ้าถามว่าฟันชุดที่เหลือเนี่ยหักหรือไม่เนี่ยจะต้องเป็นการตรวจเพิ่มเติม
จริงๆไม่ได้คาใจหรือสงสัย ตรงนิติเวชแต่ว่ามองในภาพรวมอะค่ะ
ครับ
เราก็เห็นสิ่งที่มันอาจจะทำให้หลักฐานหลุดหายไปก็คือการที่ไม่ เอาเรือไว้ตรวจทันทีไม่เอา5คนนะคะที่อยู่บนเรือนั้นตรวจร่างกายทันที อย่างนี้คือความห่วงใยว่าจะไม่มีความครบถ้วน แล้วก็ในส่วนของ หลักฐานอื่นๆด้วยส่วนเรื่องของนิติเวชเป็นประเด็นที่ต้องตอบคำถามที่คุณไทยเขาเห็นเท่านั้นแหละค่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายก็คำถามสำคัญคือแผลที่ ต้นขาค่ะในทางนิติเวชนะมันไม่ 100% ที่จะบอกว่าเป็นใบพัดขณะเดียวมันก็ไม่ได้สามารถบอกได้ว่าไม่ใช่ใบพัด เพราะนั้นถ้า พนักงานสอบสวนเลือกฟังคนที่ให้ความเห็นว่าเป็นใบพัดอันนี้น่าห่วงนะคะ
คือตอนนี้นะคะท่านผู้ชมใน ทั้งแพลตฟอร์ม YouTube แล้วก็ Facebook Ch3ThailandNews เนี่ยตอนนี้ก็มีความเห็นต่างๆกันออกไปเรื่องฟันนะคะพี่ไก่
ครับ
คือถ้ามันหักจริงถ้ามันไม่หักจริงคือพูดตรงๆตอนนี้ ทั้งสองท่านเริ่มโดนตำหนิแล้วนะคะ
ทัวร์ลงคือทำไมทัวร์ไปลง
ทัวร์ลงทั้งสองท่าน
ทั้งนั้นที่เราสามารถผมมองว่ามันนิติวิทยาศาสตร์นะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะมันต้องมีภาพมันต้องมีอะไรยืนยันเอาไม่เป็นไรทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวรอนะฮะตอนนี้คุณแม่ยังไม่ออกมาทันทีที่คุณแม่ออกมาทนายออกมาคงจะได้มีคำถามเรื่องนี้แหละสำคัญที่สุดเดี๋ยว
แต่ก็อีกนะพี่ไก่ผลออกมาสังคมจะเชื่อไหมอีกนะ ถูกไหมมันก็มีประเด็นเรื่องความน่าเชื่อถือที่สังคมเขากำลังตั้งคำถามกันอยู่ด้วยนะคะ
จึงเป็นที่มาว่าสรุปเดี๋ยวจะไปผ่าอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าด้วย
ค่ะ
นะครับ